เอาล่ะเดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะมาเล่นเกม Garry mod กัน ต้องปรับหน้าจอใหม่ เพราะว่ามันไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ โอ้ คลิปสองคลิปนั้นยอดวิวดีนะ แต่คลิปที่สามไม่ดี เพราะว่า ถามไม่ตรง ใช่ใช่ นี่ต้องปรับภาพใหม่ อ่า โอ้มีปุ่มปุ่มอะไรนี้ด้วย อัปเดตสองพันยี่สิบสาม สี่สิบล้านรอบ ใหญ่ใช่ไหม อ่า โอเคใหญ่ละ ด่านเดิมเลย จะมาเล่นนิกบอร์ดกัน ดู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  ดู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  ดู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  อืมอืมอืม เอามาแล้ว อ่า เราจะต้องเสกของมากำบังก่อนนะ จะต้องกันไว้ อ่าอ้าว นี่คือกรงนะ กรง กรงนี่คือกรง โยเอย กด E E กด E กด R อ้าว ทำไงให้มันเอ็นกันมาเนี่ย อันดับแรกเราต้องทำกรงก่อนนะโยทิ้งก่อนแล้ว ทำกรงก่อน นี่ไงกรง โอเค ทำกรง จับแล้วก็หยุด โอเค จับ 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 แล้วก็หยุด เอาอันยาวๆ นี่ไงยาวเลย นี่ แล้วก็หยุด อู้ฮะเอาดี โอ้ จับ แล้วก็หยุด อืม มันเหมือนจะมีทางออกได้ด้วยนะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอก ไปนู่นนะ แรงน้ำฝนนี่มันอะไรกัน แรงโน้มถ่วง เสือสักนิวตันถึงกับร้องฮะ เอะ อ๋อ ตุ้ม ล่วงซะล่วงไปล่วงซะ โอ้ยโดนดีดโดนดีด เราจะ เอาหัวชักโครกมา เดี๋ยวนะมันมีของเยอะแยะมากมาย โอ้จรวด ติดอีก ไปเอาไปตรงนู้นกัน อีบนทิ้ง อ่า เอ็น พี ซี เอ่อ เอ่อ skibidi toilet มันมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะ โอเคไม่น่ามี เออ random มันมีอยู่แล้ว โอ้ โอ้ลืมไปลืมไป skibidi toilet พอเถอะ เสียงมันน่าจะดังนะ เดี๋ยวเราจะสร้างกองทัพเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดินลงไป กองทัพ skibidi toilet เกือบเดท ผมว่ากรงนี่สร้างมาไม่น่าจะใช้นะ ตัวอะไรวะเนี่ย มันมีแว่นด้วย อย่างนี้ทีวีแมนก็สู้มันไม่ได้ดิ แต่เจอทีวีแมนร่างสอง ตุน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  โอ้ชิต อ่าผมบ้านะไอ้กรงนี้ที่สร้างมาไม่น่าได้ใช้ อ้าว กรงนี้ไม่น่าได้ใช้ ลงมาเอาลงไป เอาลงไป ไม่น่าได้ใช้ อะ บินได้ โอ้ยผมชอบตัวนี้อ่ะกับตัวเนี้ย กับเจอกับกองทัพ cameraman นี่ cameraman นี่มีรถด้วยมีแบบรถ นี้หรือว่าแบบนี้อันนี้ projector man อันนี้ก็ siren man แล้วก็ทีแบบเฮลิคอปเตอร์ นี่ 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 โอ้ยแหลกเลย อือหือมีเราจะมารีวิวกันมีตัว cameraman แล้วก็ cameraman แบบว่ามี เอช ดี Full เอช ดี อืมกล้องโคตรใหญ่ อันเบเริ่มเลย เออหายใจได้ด้วยเว้ยโอ้ แหลกแหลก ออกก่อนดีกว่า โอเคมาเริ่มหมดเลยน่าจะมั่วแน่นอนป๊าบ เปิดมาแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย ตายเลยเหรอ ทำไมมันโหดจังเลย งั้นต้องเจอนี่ skibidi toilet แบบว่าเวอร์ชันโคตรเยอะ เอามาทุกตัวเลยโอ้โห นี่เอามาทุกตัวเลย โอ้เอาละมาดูกัน มันจะแหลกขนาดไหน โอ้โหเอาจังหวะนี้ทุกคนไปชนกันแล้ว โอ้โหเปิดเสียง โอ้โหโอ้โห อันนี้เปิดแสงอือ ดูเหมือนแม่มดจะนำนะตอนนี้ โอ้ อันนี้เปิดแสงสีแดงอยู่แล้วเนี่ย แล้วแบบนั้นมันอยู่บนนะ โอ้ มันอยู่บนนั้นได้ยังไงนะ อ้าว มันไปอยู่บนนั้นได้ไงวะ เออ อืมแหลกขอลบก่อน อืม ขอลบก่อนขอลบก่อน โคตรแหลก โอเคลบทุกตัวละ เอาเลย เออมันยังมีอยู่ เฮ้ยเสียงไม่เร็วจังเอออันนี้เลือด อ่าเอาละเราจะเอา เอ่อ skibidi toilet sunglasses นี่คืออะไรมีแว่นตาเหรอ มันมีอันไหนไหมที่มันเป็นเหล็กครอบตาเลยอะ โอ้บอมบอมบอม เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย sniper เอามันหลายตัว แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ G-Man แล้วก็ G-Man บี สอง แล้วก็ skibidi toilet G-Man นี่ นี่ แล้วก็ skibidi toilet Sandwich โอ้ มันมีอะไรติดอยู่ข้างหลังด้วย สู้กับกองทัพ Cameraman เออ ตายเชียวดิส เออ เอาล่ะ สู้แบบ ทุกตัวเลยแล้วกันว่าอืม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  โคตรชอบ นี่ตัวนี้เลยตัวนำ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาออกมาแล้ว มาเริ่มกันเลย อ้าวกดผิดกดผิด เริ่มเลย โอ้ โหยิงกันแล้วยิงกันแล้วผมผมผม เฮ้ย เออมันคืออะไร ไม่เคยเห็น ตอนนี้ลุมกระทืบกันแล้วลุมกระทืบกันแล้ว skibidi toilet อันนี้คน วันนี้ แซนดิส ยังไงแซนดิสสู้กับอะไร โอ้ เอาอันนี้โดนอันนี้โดนควบคุมอันนี้โดนควบคุมอ๋อข้างหลังโดนควบคุมตายไปแล้ว เออตายไหมโอ้ตัวนี้นี่ยิงแรง นอนตายเลย โหน่ะเออ เออ บุมบุม ไอ้พวกนี้ไม่ทำงานเลย สู้กับนี่หน่อย เอ็น พี ซี ทีเดียวตายเลยเหรอ มาหลายๆตัวเลย เฮ้ยโคตรก่อน ต้องเจอนี่ สู้ยากมาก บอกตายหมดเลยอ่ะ อ้าว โอ้ตายหมดเลยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงไม่เห็นเหรอ นี่อยู่นี่อยู่นี่ต่อยมาเลยต่อยมาเลยกระทืบมันกระทืบมัน เออ ทุบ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 เย็ดเย็ดเย็ดสไปเดอร์แมน ว้าว มันระเบิดออกมาเลยดีไง ดีไง พุ่งจรวดเข้าไป โอ้โหกระเด็นออกมายิงอีกยิงนี่ยิง ระวังโอ้โห เออช่วยเพื่อนด้วยมันจะยืนแอก เฮ้ย วันนี้ไปช่วยเพื่อนเลย โอ้ เฮฟวี่ มี อาร์ พี จี ด้วย นี่น่าจะเป็นตัวใหม่นะ ใครมาเสกตดอะไรมา นี่เจอ ทีวีแมนเข้าไป นี่โดนตบเออ เออ skibidi toilet แบบเครื่องบินโอ้ skibidi toilet เครื่องบิน เอ้ยไม่เห็นจริงดิ แล้วทำไมชอบไปอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย อ๋อ นี่อ่ะนี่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 โอ้ต่อยกันแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว ปล่อยเสียงอนุภาคไวเลส อะ บอกได้กลายเป็นก้อนขี้อ่ะ นี่ดูนี่ แล้วมันจะบินไหมเนี่ยมันมันนะ <coughs> อ่ะมาฆ่ามันหน่อยดิ เห็นบ่อยแล้ว มันไม่ยอมทำอะไรเลยนะ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ตาย ตาย เอาดิเอาดินี่หลายๆหัว เออไม่นะ ตายโอ้ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย